ฉันก็เป็นคนที่ขี้สงสัยคนหนึ่ง จึงอยากรู้ว่านรกสวรรค์นั้นมันมีจริงหรือเปล่า จึงอยากศึกษาค้นคว้าเพื่อพิสูจน์ดู เรื่องที่ฉันจะเล่าต่อไปนี้ได้ผ่านมาแล้วสิบกว่าปี พอฉันลองฝึกมโนมยิทธิอยู่หลายครั้ง คือหายใจเข้านะมะ หายใจออกพะทะ ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย แต่วันนั้นฉันได้ไปปฏิบัติธรรม ถือศีลแปด เป็นแม่ชีพราหมณ์ที่วัดแห่งหนึ่ง เริ่มต้น ฉันก็นอนหลับตา ทำร่างกายและจิตใจให้สบาย แล้วก็พิจารณาร่างกาย พิจารณาถึงความทุกข์ ความไม่เที่ยง ความไม่สมหวังดังใจ ความป่วยไข้ไม่สบาย ความพลัดพราก ความตายจากกัน พิจารณาตามแบบฉบับที่หลวงพ่อบอกให้พิจารณาก่อนที่จะเข้าสู่สมาธิ เสร็จแล้วฉันก็นึกในสิ่งที่ฉันต้องการอยากรู้ คืออยากเห็นนรกสวรรค์ จากนั้นก็ภาวนา หายใจเข้านะมะ หายใจออกพะทะ ทำไปเรื่อยๆ จับลมหายใจเข้าออก เหมือนกำลังตั้งใจ เลื่อยไม้ ขึ้น ลง เข้า ออก ตั้งจิตตั้งใจแน่วแน่ ทำแบบสบายๆ แต่ไม่ให้คลาดเคลื่อนผิดพลาดแม้แต่ครั้งเดียว ในขณะที่ฉันกำลังนอนภาวนาอยู่นั้น ร่างกายของฉันก็รู้สึกว่าพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้าอย่างรุนแรง ตอนนั้นรู้สึกตกใจ แต่ก็สามารถควบคุมสติอารมณ์ไว้ให้เป็นปกติได้อยู่ จากที่ร่างกายมันพุ่งเหลาขึ้นไปสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้น แล้วมันก็หยุด แต่ฉันไม่สามารถสัมผัสหรือมองเห็นอะไรได้เลย ฉันก็คอยเฝ้าสังเกตดูอาการต่อไป หลังจากที่ร่างกายมันหยุดแล้ว เหมือนกำลังยืนอยู่ จากนั้นก็รู้สึกว่าร่างกายกำลังเลื่อนลงเลื่อนลง เหมือนกำลังลงลิฟต์ ลงมาเรื่อยๆลงมาเรื่อยๆ รู้สึกว่ามันหยุด เหมือนกำลังลงมาอยู่ที่พื้นดิน หลังจากนั้นมันก็ลงต่อ ลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆ พอลงไปลึกเข้าลึกเข้า ก็เริ่มได้ยินเสียง ได้ยินเสียงคนคุยกัน แต่ว่าฉันมองไม่เห็นอะไรเลย เหมือนฉันกำลังหลับตาสมาธิอยู่นั่นแหละ ฉันก็ไม่กล้าลืมตาขึ้นมาเลย ฉันพยายามตั้งใจฟังว่าเสียงคนพูดกันเรื่องอะไร ฉันจับใจความได้ว่าที่นี่คือสำนักพระยายมราช แล้วพระยายมราชก็กำลังไต่สวนกรรมดีกรรมเลวของมนุษย์อยู่ ฉันได้ยินเสียงท่านพระยายมราชถามว่า เจ้าชื่ออะไร ส่วนคนที่เสียชีวิตไปแล้วนั้นก็ตอบไปว่าชื่อนั้นชื่อนี้ พอคนเหล่านั้นตอบชื่อท่านพระยายมราชไปแล้ว ท่านก็จะสามารถล่วงรู้ได้หมดเลย ว่าคนเหล่านั้นทำดีหรือทำเลวอะไรมาบ้าง ท่านจะเป็นคนไต่สวนกรรมว่าได้ทำแบบนั้นแบบนี้จริงหรือไม่ คนเหล่านั้นก็จะตอบไปตามเหตุตามผลของตนเอง ว่าทำเพราะอะไร ท่านพระยายมราชจะเป็นคนชั่งน้ำหนัก แล้วก็ตัดสินกรรม ว่าคนเหล่านั้นจะได้ไปรับผลของกรรมดีหรือกรรมชั่วก่อน ฉันก็ตั้งใจฟังท่านไต่สวนกรรมอยู่หลายคนอยู่ ส่วนใหญ่จะได้ไปชดใช้กรรมในนรก ไม่ค่อยมีคนที่ได้ขึ้นสวรรค์เท่าไหร่นัก ฉันก็ไม่รู้ว่าตรงที่ที่ฉันลงมานี้เป็นที่ไหน อากาศก็ไม่ได้ร้อนและก็ไม่หนาว อุณหภูมิก็เป็นปกติ สถานที่ที่พระยายมราชอยู่ น่าจะแยกจากนรก ไม่ได้อยู่ในเขตนรกก็เป็นได้ ในนรกอาจจะมีสถานที่กว้างใหญ่ไพศาล ไม่รู้ว่าจะมีเขตอะไรบ้าง เขตร้อนเขตหนาวเขตเย็น ฉันก็ไม่รู้ และฉันก็มองไม่เห็น ได้ยินแต่เสียงพระยายมราชไต่สวนกรรมกับผู้ที่เสียชีวิตไปแล้ว ฉันก็คิดว่าต้องเป็นนรกแน่นอนที่ตรงนี้ จากนั้นฉันก็ค่อยๆ ถอนออกจากสมาธิ แล้วลืมตาขึ้นมาตามปกติ นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันภาวนานะมะพะทะ แล้วรู้สึกแบบนี้ รู้สึกว่าร่างกายลอยขึ้นไปแล้วค่อยๆลอยลงมา ตามที่ฉันได้เล่าไปนั่นแหละ ซึ่งฉันไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนเลย รู้สึกแปลกประหลาดอยู่เหมือนกัน และฉันก็ไม่ได้ปักใจเชื่อว่านรกสวรรค์จะมีจริง เพราะฉันยังมองไม่เห็น ฉันแค่ได้ยินเสียง และมันก็เลือนลาง ฉันจึงยังไม่มั่นใจว่านรกสวรรค์จะมีจริง แต่มีคำอยู่คำหนึ่งที่ฉันเคยอ่านที่แท้งน้ำภายในวัดในหมู่บ้านของดิฉัน ที่เขียนไว้ว่า สวรรค์อยู่ในอก นรกอยู่ในใจ คำนี้มันมีความหมายอันล้ำค่าสำหรับฉันจริงๆ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นได้นั้น ย่อมอาศัยจิตใจของเรานี่แหละ เป็นผู้ทำให้มันบังเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นสิ่งดีหรือชั่ว เมื่อเราได้ตัดสินใจทำด้วยกายวาจาใจของเราแล้ว ก็ถือเป็นสมบัติของเรา ต้องยอมรับผลที่จะตามมาภายหลัง ความดีความเลวไม่สามารถหยิบยื่นให้กันได้ ถ้าเราไม่ตัดสินใจทำด้วยตัวของเราเอง เมื่อทำลงไปแล้วก็ไม่สามารถที่จะแก้ไขได้ เพราะฉะนั้นการฝึกจิตฝึกใจของตนเองให้เข้มแข็งนี้ ก็เพื่อให้เข้มแข็งในการที่จะทำแต่สิ่งดี ละเว้นสิ่งที่ชั่ว เพื่อมีจิตใจที่ผ่องแผ้วผ่องใสอยู่ตลอดเวลา เพราะจิตใจสะสมสิ่งใดก็จะมีพลังในสิ่งนั้น ทุกอย่างสำเร็จแล้วด้วยใจ ใจที่ฝึกมาดีแล้วนั้น ย่อมนำพาความผาสุกมาสู่ตนเอง และคนรอบข้าง